อาจารย์ครับสุดยอดในการสักนี่คืออะไรครับอาจารย์
สุดยอดในการสักยันต์เนี่ยมันไม่ใช่สักไอ้หมึกพวกนี้หรอก
ไม่ใช่สักหมึกสักลายๆแบบในตัวอาจารย์ไม่ใช่เหรอฮะ
สัก
แปลว่าที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดสิครับอาจารย์
ให้คุณสักผิวแบบเหมือนโดนลมพัดผีเสื้อบินได้ก็ไม่มีประโยชน์
แล้วมันคืออะไรครับอาจารย์ช่วยชี้แจงแถลงไขได้ไหมอาจารย์
เพราะมันยังไม่ที่สุด นั้นที่สุดของการสักเนี่ยคือการสักตามเลือดลม
สักตามเลือดลม
สักตามเลือดลมก่อนมีฤดูของผู้หญิงอ่ะ
ครับอาจารย์
ใช่ไหมก่อนมีฤดู7 วัน อย่างว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีฤดูที่ชัดเจนเนี่ยวันที่ 15 นั้นก่อน7
ครับอาจารย์
วันก็ประมาณสักวันที่10 อะไรพวกเนี้ย
ครับอาจารย์ครับผม
นะเลือดลมกำลังพลุกพล่าน
ครับผม
เขาก็สักด้วยน้ำมัน
ครับ
ใช่ไหมพอมีฤดูหยุด
อืม
หมดฤดูก็รอใกล้จะมีฤดูถึงสักใหม่
อืมฮึอืมฮึ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าสักไปถึงไหนทำไมจะไม่รู้ก็มันมีรอยอยู่
อืม
ใช่ไหม นั้นพอสักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
นี่พอเวลาคุณมีอะไรกับแฟนคุณเนี่ย
อืมฮึ
พอคุณได้เฟลปุ๊บมันจะขึ้นทั้งตัว
อืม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 
เดี๋ยวรูปภาพผิวไหวแบบไหน
อืม ครับอาจารย์
ใช่ไหมนี่อะไรคือการสักแบบสุดยอด
อ้าวสักอย่างนี้เฉพาะผู้หญิงทำเหรอผู้หญิงเหรออาจารย์
ตามเลือดลม ผู้หญิง
โอ้โห แล้วใครทำได้เหรออาจารย์
ก็ไม่ยากนี่คนสักมันก็สักได้แต่ว่ามันต้องเข้าใจไง
ต้องเข้าใจหลักการ
ถ้าเข้าใจหลักการเนี่ย
อืม
ไอ้สักทั่วไปใครๆก็สักได้
ครับอาจารย์
แต่สักตามเลือดลมเนี่ยมัน
อืม
สมัยนี้ยิ่งทำง่ายเพราะมันเป็นแบบอยู่แล้ว
ครับ ครับอาจารย์
ใช่ไหมถ้าคุณเข้าใจหลักการในการสักตรงนั้นจบ
อืมอืม
นั่นแหละคือถือว่าขึ้นสุดยอด
อาจารย์ไอสักเลือดลมไม่เท่าไหร่หรอกแต่คุณยันตัวไหนล่ะที่เอาจะมาลงในตัวแล้วเห็นผลเนี่ย
ก็มันต้องรู้
ยันอะไรล่ะ ใช่จะใช้ยันแบบไหนล่ะ
ใช่ไหม
ยันมันมีตั้ง108ยังมีตั้งสารพัดแบบนะ
ครับมีเฉพาะองค์นี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว
มีเฉพาะสำนักราคะพระเวทนะอาจารย์
ยันหอยยันหำอะไรพวกนี้
ยันแบบสร้างโลกเนี่ยนะอาจารย์นะ
ยันตะเบ็ดเนี่ย
ฮะโอเคโอเคครับอาจารย์